ดูแบบว่า
ไม่เอาไม่เอาเริ่มที่มีน
อ่าเรื่อง
พี่เลือกแล้ว
เพราะอะไรฮะทำไมต้อง
เพราะว่าน้องเขาต้องเริ่มค่ะ
อ้าว
ต้องเริ่ม
ค่ะ
เริ่มกับน้องเขา
จริงๆผมเห็นด้วยนะที่ให้มีนเริ่มก่อน พี่โจนี่ไม่ไม่ควรไม่ควร
โจข้างหลังอ่ะ
อ่ะ
อ่าอ่างั้นมีเปิดก่อนก็ได้อ่ะ
อ่าอ่าได้ เปิดเปิดเลยเหรอ ไม่ต้องเปิดเลยโอ้
มาเลย
หนึ่งสองสาม
ของผมนะครับ เดี๋ยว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 สีสีมันลอกสีมันลอก
เอาสีมันลอกเขียนชัด แหม
แหมเขามีกันอยู่ห้าคนเนี่ย
อ่าโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วครับได้แล้วครับ
มีนคิดว่าคนที่เป็นบัดดี้มีนคือ
อันนี้ผมไม่ได้คิดเองผมจับได้ครับพี่
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
จับได้แล้วด้วย
คือ
คือ
คือคือ
นี่ครับ
คือพี่โจ
พี่โจ
รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
โอ้เสียงไม่ตื่นเต้นเลย เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โห
ยังไม่รู้เลย
คุณคุณเรียนการแสดงที่ไหนมาคะ
อานาน่าเอาไหม
พี่โจพี่โจกอบปีเอนั่งอยู่ตรงนู้น
เอาละฮะเอาละฮะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
เอาตัวเขาก็ยังไม่แน่ใจนะคะ
เฮ้ย ก็ต้องใช่แล้วแหละครับขนาดเนี้ย
เออ
ดังนั้นพี่โจจะเป็นคนแรกที่โดนทำโทษ
ใช่
อะไรอะไรอะไรทำให้เรารู้ว่า
ใช่ไง
อ่ะได้อยู่แค่ปั่นปั่นเองชิ
เป็นคนนี้กันอ่ะ
จิ้งหรีดอะนะ
วๆใช่
เออ
อ๋อ
คิดคิดว่าไงครับ
เดี๋ยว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 
มีไม่เอามีไม่เอา
คิดว่าอะไรครับ
น้ำผลไม้
อ๋อ
คนที่โดนจับได้คนแรกมีสิทธิ์เลือก option การทำโทษด้วยเหรอคะ
อะไรครับ
คนที่โดนจับได้คนแรกเขามีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอคะว่าเขาจะทำอะไร
คนที่โดนจับได้จะถูกทำโทษครับแต่ใครที่จับไม่ได้ก็ไม่โดนทำโทษครับผม
ไม่แต่เขาจับได้คนแรกอย่างเงี้ยมันมีสาม option ของการลงโทษเราจะเลือกให้เขาหรือให้เขาเลือกเอง
อ่า อ่ะอ่าเรื่องอะไรเลยได้
ไล่ไง
เลือกได้เลยเลือกได้เลยเนาะ
เลย อ่าได้เลยนะ
อ่ะถ้างั้นพี่โจคุณจะเลือกการทำโทษแบบไหนคะ
ปั่นจิ้งหรีดครับ
ปั่นจิ้งหรีดเอ
อ่าแต่ปั่นขอบเวทีนี่นะ
ออ่ะ
โอ้โห
ตรงม้าตรงม้า
งั้นไม่ได้กลับบ้านนะครับ
ปั่นตรง mark เนี่ยเขามี mark ให้เดี๋ยวไฟไม่ลง
อ๋อใช่ไหมเดี๋ยวมันตกไฟ
จริงๆจริงๆอ่ะปั่นเดี๋ยวไม่ตกไฟอ่ะ
ปั่นกี่รอบ ปั่นกี่รอบจ้ะพี่
รอบเดียว เขาเล่นกันมาเดือนกว่าปั่นรอบเดียว ไม่สงสารครีเอทีฟเลย
อาปั่นปั่นชักสิบรอบ
โอ้ยสิบรอบเลยเหรอ
ไม่ได้เหรอฮะ ไหน อ่าได้อยู่สิบรอบ
คือยังไง
ฝั่งฝั่งนี้ชูเลขห้าครับเอาห้าสิบห้าสิบแล้วฮะ
ห้ารอบ ห้ารอบแล้วกัน
ห้าสิบมาปั่นเป็นเพื่อนผมด้วยนะ อ่าห้ารอบก็พอเดี๋ยวน้องจะเหนื่อยแต่ว่าแต่ว่าเราจะมีของวางไว้อยู่ที่ขอบ
ห้ารอบ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเริ่มตรงนี้เริ่มตรงนี้อย่าเพิ่งไป
เฮ้ยสงสารน่ะ
เริ่มตรงนี้เริ่มตรงนี้ไปตรงโน้น
เดี๋ยวเอาคืน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันต้องมีคนโดนทำโทษอีกเชื่อสิ
นับช่วยช่วยพี่โจนับหน่อยนะครับ
ช่วย นับหน่อยนะครับ
ชอบชอบเลยช่วยนับเลยผมชอบ อ่าได้เลยพี่โจเดี๋ยวผมช่วยนับ ยัง
ใจเย็นพี่โจ
หมุนหมุน
อ่ะไปค่ะ
หนึ่ง อ่ะหนึ่ง หนึ่ง
สี
สี่่
ห้
สามสอง
พอแล้วพอแล้ว
สองครับพี่โจสอง
เพิ่งสองเองพี่โจ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอ
อ๋อ
อ มีสลับชื่อทำไมเรา พี่โจจะเป็นบัดดี้ตัวเองไม่ได้
บัดดี้ผมต้องเป็นคนนี้เลยครับ
ใครคะ
นะครับ
เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก มีนครับ
มีนใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่าพี่โจ
ใช่ไหมใช่ไหม ชัดเจนขนาดนี้คนเดียวแล้วมีน
อ่ะใช่ก็ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่ามีน
โนน
อุตส่าห์
มีน
หารูปแบบไปหาใน Twitter เลยนะไป search โจกวินพัฒน์
เออเออ
เลื่อนลงไปต่ำๆเลย
ต่ำๆเลยเหรอ
เจอแต่อะไรต่ำเอ้ยเลื่อนลงไปต่ำๆ
เลื่อนฟีดเลื่อนฟีด
เลื่อนฟีดเลื่อนเลื่อนฟีด
เลื่อนฟีด
อ่าใช่ใช่
จ้า
ใช่ครับพี่โจครับ
อ่ะมีนต้องโดนแล้วล่ะ
ฮะ
มีนจะโดนเป็นอะไรดีจ๊ะ
อยากโดนเลยครับโดนเลือกให้เลย
อ่ะ
พี่พี่บอกว่าให้พี่โจเลือกให้
อะไรอ่ะขี่คออ่ะอันสุดท้ายอ่ะ
โดนคนเดียวโดนคนเดียวคนเดียว
เอาเหรอ
ขี่คอก็ได้แต่แต่เราต้องเป็นฐานให้เขาขี่นะ
เฮ้ย นี่ผมเป็นคนเลือกไง
อ้าว
หาเรื่องมา
เอาวิดพื้นวิดพื้นมาครับวิดพื้น
วิดพื้น
อุ้ย กี่ที ไอ้นะ
เอาเอาเท่ารอดอไหมเอาเท่ารอดอไหม
สามพันที
ให้ให้ให้ขึ้นอยู่กับโจเลยโจอยากให้มีนวิดพื้นกี่ทีครับ
เท่าไหร่ดีครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งคือ
ห้าสิบเลยเหรอฮะ
หนึ่งร้อยหนึ่งสิบเอ็ดเหรอ
เขาบอกว่าหนึ่งร้อย ชัดนะชัดนะตามตามแฮชแท็กตามแฮชแท็กมาร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยใช่ไหมหนึ่งร้อย
คือชัดเลยนะตอนปั่นจิ้งหรีดเมื่อกี้บอกขอรอบเดียว
อ่า
แต่พอเป็นมีนปุ๊บขอร้อยที
เออ
ความรักต่างกันนิดนึง
อ่า
นะฮะ
น้องบอกหนึ่งร้อยได้นะคะแต่จะไม่เสร็จวันนี้
เอองั้นแต่เอางี้เอางี้เอาธรรมดาธรรมดาพอสักสิบที
เออ
อ่า
จัดไป
ทดสอบ
ได้ไหมสิบทีไหวไหมครับพี่ครับ
แผงอกหน่อยนะคะว่าแข็งแกร่งหรือเปล่า
มีวิดพื้นเป็นเป้ามีวิดพื้นเป็นเป้า
วิทวิทหนึ่งทีปุ๊บ
เอ้าอยากดูเป็นตัวอย่างไหมครับนี่นี่วิดพื้นให้น้องดูตัวอย่างหน่อยครับผมอ่า
ว้าว
วิดยังไง ได้ข่าวว่า The Face เป็นที่ออกกำลังกายบ่อย
เออ
ใช่ไหม ผมเคยบอกคุณตอนไหนครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณซีไหนๆคุณก็ออกมาแล้วคุณก็เป็นรุ่นพี่เหมือนกันคุณก็วิทย์คู่กันเลย
อ่าเราก๊อปปี้วิธีก่อนนะฮะ
วิทย์คู่กันเลยจ้า เออหันหน้าเข้าหากันเออนั่นแหละ
โชว์โชว์ให้น้องเขาดูหน่อย วิทวิทหนึ่งทีแล้วมือแตกกันด้วยนะ อันนั้นเอว อ๋อเอลเคสเอลเคส
แหม่เล่นหลายท่าด้วยนะคะ
จะเป่าลมใส่หน้ากันเป็นไงเป็นไงฟินไหมฟินไหม
อ่า
อันนี้เป็นสอนการ
อ๋อ
ซี พี อาร์
sample sample ตกเสียงปรบมือให้กับ sample จากพี่ๆหน่อยค่ะ เออ แต่คราวเนี้ยเมื่อกี้เราเห็นเขาวิดพื้นอ่ะแล้วเขาเป่าปากกันด้วยอ่ะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยต้องต้องมีมีคนมาเป่าด้วยไหม
หรือหรือว่ารอแพ้อีกคนนึง
อ่า
รอแพ้อีกคนนึงต้องทำ
อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าตอนต้นอ่ะพีเขาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมียังไม่นับยังไม่นับ เดี๋ยวนับให้เดี๋ยวนับให้
มีที่ทำไปนี่เสียเปล่านะเพราะยังไม่ได้นับนะ
อ่า รู้รู้จักขึ้นสุดลงสุดเปล่า อ่า
เบสทำให้ดูหน่อย
เอาเซฟมีหน่อยมีบอกมีไม่รู้จักครับ
ฮะ
มีไม่รู้จักคำว่าขึ้นลง
มีไม่รู้จัก
ผมก็ไม่รู้จักเลย
อาอาก็ไม่รู้ อาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าพี่ปาร์คน่าจะรู้นะ
เอาเป็นเอาเป็นว่าผมผิดแล้วกันคนต่อไปนะครับคนต่อไปนะครับผมมาพีคมาโชว์โชว์เลยโชว์เลย
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ พี่อุ้มยังไม่ถึงสิบทีเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวพี่ไปย้อนดูคลิปใน
อ่า
Twitter เดี๋ยวพี่ไปย้อนดูคลิป
ไม่แต่แต่พอย้อนดูแล้วมันไม่ครบอ่ะมันจะนับไม่ได้เออยังไม่ยังไม่นับ
ยัง ยังไม่นับเลยพียังไม่นับเลยยังไม่นับเลยเพื่อน
อ่า
เลย
อ่า
อ่างาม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 
อ่า
เออเอางาม
อ่าเดี๋ยวพวกเราจะช่วยนับเอง
อ่ะสามสองหนึ่งไปค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสอง
หนึ่ง
อ่ะสี่ละสี่สี่สี่
สี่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  ห้า หกเจ็ด แปดเก้า เก้าจุดห้าเก้าจุดหก เก้าจุดเก้าจ้า
เรารู้จากเรารู้ได้จากอะไรอ่ะ
เอาจริง ๆ คือพี่ไม่รู้อะไรเลยครับ แต่ว่าอ่านทวิตเตอร์ที่คนอื่นบอกว่าพี่เซนแอบหลุดผันวรรณยุกต์อะไรพีกอะไรสักอย่างใช่ไหม นั่นแหละก็เลย
อ๋อ
อ่า
เลือกพี่เซนครับเพราะ
ใช่หรือ
เออ
ตอนแรกเขาต้องผันวรรณยุกต์คำว่าอะไรนะ
เปล่า
อ๋อเดี๋ยวมีนมีนอยากให้เรียกว่ามีนเป็นเฮียไง
อ๋อเป็นเฮีย
อาเฮียมีนอะไรเงี้ยมีนบอกมีนอยากแก่กว่า
อ๋อ อ่าไม่ต้องผัดดีกว่าค่ะ
อ่า
ค่ะ หยุดไว้ตรงนั้นดีกว่าค่ะคุณค่ะเฉลยเลยค่ะ
อ๋อครับ
ครับพี่เซน
ครับครับเป็นเป็น
ใช่ไหมคะ
ครับครับ
เดินเดินพี่เซนต้องโดนทำโทษ
อ่าเหลือขี่
เหลือเหลืออะไรนะฮะ
สกอตจัม
หลัง
อ๋อ
ขี่หลังสปะจับ
ว่ามามาหลังพี่มาน้องรักมา
อยู่บนหลังสบายๆ สามสิบที
พีคพีคให้ให้เลือกเปลี่ยนรองเท้าจะใส่รองเท้าพี่หรือรองเท้าพี่โจ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพีคถ้าอยากแก้แค้นพี่ให้ยืมรองเท้า หยอกหยอกหยอกอ่ะ
มามาทีหลังนะครับ
ห้าทีก็พอมั้ง
ห้าทีก็พอครับเอาเบาๆ
ห้าที
โอ้ยสงสารนะ
ไหวเปล่า
แฟนคลับบอก
ห้า ห้าทีแต่ไม่ใช่มีนับอะ
อ่าอ่าเดี๋ยวพี่นับให้ก็ได้อ่ะอ่าเดี๋ยวพี่นับให้ก็ได้อ่ะ
ขี่กันแบบนี้คู่เขาจะว่าไหมเนี่ย
เราคุยได้เราคุยได้ เอาเป็นเด็กเราโตกว่า
เอางี้ถือว่าอย่าผิดผีให้ไปโหวตใน LINE ที วี คนคนละโหวต
อย่าลืมนะครับ LINE ที วีฮะคนละหนึ่งโหวตนะฮะ บังเอิญรักครับฝากด้วยนะครับ
อ่ะ ฝากร้านแล้วก็ทำงานด้วยนะคะ
ไม่พี่พี่ข้างล่างบอกมาว่าระวังเป้าเกงแตกนะครับ ของร้านเยอะมา
ไม่ได้บอกให้เต้นระวังบอกให้ทุกคนนะ
ใช่
ลงลงนิดเดียวพอไม่ต้องลงลึกนะเดี๋ยวเก่ง
เออ
ได้ครับ
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องแบบอันที่แล้วไม่ต้องขึ้นสุดลงสุดเนาะ
อ่าได้เลยฮะได้เลยฮะถ้าพร้อมขึ้นเลยฮะ
เด็กมหกปวดฟันแล้ว
พี่
โอเคครับ
พี่สไตล์อินตาขวางแล้ว
ไม่ครับหน่อยยิ้ม
อ่าหนึ่งสองไปหนึ่
หนึ่ง
ง สอง
สาม
สามเฮ้ยพีคหลังติดอะไรอ่ะสี่เฮ้ยหลังติดแล้ว
เหมือนมีวิญญาณเด็กอีกคนนึงนะคะเข้ามาสวม
สี่แล้วสี่แล้วอีกทีนึงอีกทีนึง
โอ้โห
แข็งแรงมากนะ
เออทำไม ทำไมสกอตจำบ้านน้องเซนเหมือนคล้ายๆท่าสควอตของพี่เลย
ใหม่ก่อน
ต้นน้ำเลย
ไม่ต้องรีบนะทุกคนรออยู่
ไม่เหลือแค่ต้นน้ำแล้วป่ะเออ
วันนี้ต้นน้ำมาด้วยหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ได้
ตอนนั้นไม่สบายครับขอโทษจริงด้วยวันนี้เสียงไม่มีแล้วเนี่ย
อ๋อเป็น
ใครครับ
ต้องต้องมีซาวแหละฮะ อ๋อไม่มีซาว
เอาไม่มีหรอกเพราะว่า
ผมทำซาวเองก็ได้
อืม
และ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 
และ
และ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 ออกไป
และและ
และบัดดี้ของเซนได้แก่
มีอย่าตีเซน
ผมเดาเป็นน้องพีคฮะ
ฮะไม่ได้สิลูกไม่ได้ ไม่ได้
ทำท่าแบบนี้แบบว่าไม่ใช่เราเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ได้
เอาเหรอ
อ่ะ ดี
ขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุด
ท่าได้ท่าได้ท่าได้
คุณดูฮะมองคุณยิ้ม
สู้กล้องหน่อยลูก
หันสู้กล้องหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแล้ว
เออ
เซนทำแบบนี้ด้วยนะ
กล้องนู้นกล้องนู้นไม่ต้องมองหน้าพี่นู่น
อ่ะช่วยกันนับนะครับช่วยกันนับ
แบบมีความสุข
ไม่ตั้งท่านี้ก็หมดแล้ว
ห้าสี่สามสองไปค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอแล้ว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 
แล้วนี่มีแถมไปด้วยเย่
ถ้าเดี๋ยวเราผูกเชือกเท้า
เหมือนน้องเขาไม่เข้าใจนะคะเขายืนแล้วเขาแกะเชือกรองเท้าออก
แค่นี้
หนูลูก
เชี่ยวไปไหมเนี่ย
หนูให้ ไม่ได้จ้ะ
พีคพีคไปหันก้นให้แฟนคลับไม่ได้เขาถ่ายเก็บมาแล้ว
คือเห็นพี่ต้นน้ำทำอย่างนี้ใช่ป่ะครับคือในห้องห้องแต่งตัวดูมันดิทุกคนทดลองทำไหมดูดิดูมันดิทุกคนอยู่อย่างเงี้ย
เพราะว่ามันยาก
ทำไม่ได้
เดี๋ยวนะแต่เราว่าน้องเขาว่าดูเหมือนง่ายเอาอย่างนี้ดีกว่าแนนขอเพิ่มกติกาเข้าไปสองคนเชิญตรงกลางค่ะ ให้สองคนสลับกันผูกเชือกรองเท้าของกันและกัน
เออดีเว้ย
อ่ะยกขาหนึ่งข้างขึ้นมาค่ะ
ต้องพร้อมกันไหมครับพี่เนี่ย
พร้อมกันค่ะ
พร้อมกันด้วย โอ้โห โอ้โห ยากขึ้นเยอะเลย เอ่อขอโทษนะครับทีมงานไม่เอาพี่แนนไปด้วยนะครับผมสำหรับการทำไทยทำ
อุ้ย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 ลงแล้วอ่ะ เอาไงค่ะเป็นลูกชายลงแล้วต้องลุกค่ะ ยังไงจ๊ะเรียกพี่ทำไมจ๊ะ เอาพานด้วยอ่ะ เอาผูกไม่ได้แล้วพานว่ะ
สงสารอ่ะ โอเคแล้ว
ไม่ได้ดิ
ผ่านผ่านผ่าน
อ่ะผูกผูกโบผูกโบแล้วจบเลย นิ่ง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 โอ้ยไหมพี่โจนเอ็นดูช่วยน้อง มีทำไมแกเป็นคนอย่างนั้นน่ะ เออ